ดพูดง่ายๆอ่ะปืนแม่งยิงโคตรเร็ว
ผมก็แจกอ่ะผมไม่ได้ว่าผมไม่แจก มันก็ไม่เติมหรอกก็รอแจก
อ๋อ โอ้แต่นนเอา50มาเล่นดีกว่าขำๆ
ลองไม่ผมจะลอง test เซต99ไงมาดิเดี๋ยวมาลุมนะ
ถ้าผมแตกอะ
ไว้แตกแล้วมันก็คืนอยู่แล้วเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้ไม่ไหวเนี่ย
มืดเรามืดเรา
มืด แม่สามคนลุมได้อยู่ดีอ่ะ โอ้ยต้องเรียมหน่อยละ
แต่นนเอาเซตดีๆมาให้ผมลองดิ ดูดิ
สู้ไม่ไหวอะเนี่ย ได้อยู่เซต99
โอเค
อยู่ไหนวะ โอ้ ไม่ถึกเลยวะ เดี๋ยวดิ เซต99เฮียหัวกับตัวสลับกันอีก
แล้วผมลองเอา300ไปชนกับจนนผมมีแต่ปืนอ่ะ
ก็ปืนก็โหดไง ไม่เดินลุมตายอยู่99อ่ะ อุ้ยยุงมดกัดมดกัด
นนให้ของผมหน่อย
สามตัวไม่น่าจะไหวเลยมาตัวดิ
โอตะนน
ตายมึงจะตายก็ตายไปดิของก็คือ
เอาตะนนดูดิมีคนดูของอ่ะ
เอ้ยใครวะ
ดูของเพื่อนผมอ่ะพี่
อ้าว ก็มึงบอกว่าเพื่อนมึงทั้งนั้นไอ้เหี้ย
ไม่เพื่อนผมตัวที่ตายเมื่อกี้
มึงจะบอกว่าเพื่อนมึงทั้งนั้นไอ้ห่าเอาไปเล่นทำไมเซฟโซน
เอาของกูที
ก็มึงบอกว่าเพื่อนมึงทั้งนั้นแล้วกูจะไปรู้เหรอ
โอ้ถึก
เนี่ยโธ่ อันเนี้ยมึงขายของได้แน่บอกเลย แล้วมึงก็มาแย่งเก็บกันเหมือนเดิมมึงขายของได้ให้เพื่อนเองมาเก็บก่อนว่าเดี๋ยวของหาย
พี่เดี๋ยวผมกำลังเข้าไป
เพื่ อนเองคนไหนไอ้นี่ใครเนี่ย
นั่นแหละเพื่อนผมตัวแซตามะ
โอเค
ยิงเพื่อนผม แต่
<laughs>
ตะนนท์อย่ายิงน้องผม
เอา วางแจก50ก่อน
ตะนนท์ตัวนี้น้องผม
ไปนอนแจกของตอนไหน
10 โมงครับ เอ้ยไม่รอแจกพร้อมกันที่ฟ้าไม่ได้ของ ไม่ดีโอเคครับเดี๋ยว10 โมงมาเจอกันอีกรอบ
ไม่แจก โกไม่อยากใส่อ่ะ
ทำไมครับฮะยิงกูทำไม
หนึ่งครับ
ไปนอน
โอเคครับ
เล่นตึกนี้ตะนนท์
ก็มาต่อจากเมื่อกี้นะครับก็ตอนนี้เด็กมันจะลุมผมในเซิร์ฟ
ให้ตะนนท์ขึ้นก่อนเลย
โอ้ยจะลุมพี่เหรอวะ ไม่ให้พี่มีตี้สักคนสองคนเหรอ
อะไรนะ นี่ไงที่แกโล้นเนี่ย
ไหนไอ้โรเนี่ย
น้องผมก็เล่น ที่ไก่โล้นอ่ะให้โล้นโคบอ่ะ
กัญชาเนี่ยเหรอ
กัญชาตีผม
โอ้โหแย่แย่แย่
<laughs>
ร้านเดียวกันแบบ
เนี่ยสี่ตัวเนี่ยนั่งใกล้กันนั่ง พูดง่ายๆ
ผมอยู่กับแอดมินไม่ได้ไหม
โดนลุมอ่ะโดนลุมอ่ะ
เขา อยู่กับตาโน
ไม่เอามึงร้านเดียวกันมึงก็ไอ้เหี้ยมาหลอกยิงกู
ไม่ได้เก็บของหรอก เดี๋ยวหมดเวลาก่อนไปกดตังค์อีก ไม่ได้เก็บของแต่นนเลย
มาตอนนู้น
ขึ้นละ บริษัทโดนกูโดน
damage เข้าตอนนู้น
กูโดนกูโดน
เติมแต่ว่ามันยิงช้าใช่ป่ะ
เออ
ครับ
ให้มันไปก่อน
เอ้าอยู่ไหนล่ะ
ให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน โอ้ยเหี้ยสามตัวสามตัวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวมันกระโดดลงไป
อ๋อหาย
สักสองตัวแล้วเราบวก เอาเจ็บมาแล้วมาแล้วไปหนึ่งไปหนึ่ง เดี๋ยวไปหนึ่งแล้วเข้าไปเลย โอ้ย เอาไอ้สัตว์มันซัดกันเองแล้ว
ใครท้าทายอำนาจมืดควร
ซัดกันเองแล้ว โอ้ยเยอะติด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  ต้องรอจังหวะสวน เฮ้ยมึงใส่กันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยโหลยิงไม่เข้าเลย
ยิงจะโดนยิงจะโดน
เฮียโอ้ยแผ่นของเราไม่งืดเลยเฮียสะบัดเมาไม่ไป เดี๋ยวตั้งสติก่อนตั้งสติ2-0แล้วตั้งสติ ไม่รู้มันอยู่ไหนกัน
300ไปเหี้ย
เฮ้ยกูอยู่ข้างล่างอะลงมาดิชั้นล่างสุดอะ
ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวว่ามีพวกกำลังขึ้นมา ขึ้นมาดิ
ไหนจะโดนอยู่ไหน
โอ้ยเฮีย ปั๊มยาไม่ติด ไงแค่50ก็กอดแล้วอะบอกเลย50ก็กอดแล้วอะ
แต่น้องเตี้ยผมไม่มา
แต่กูกากเองไง
ไอ้เหี้ย
ตีผม
จะนุ่นขอของหน่อย
10 โมงครับ10 โมงครับ
แอะเวลาผมหมดแล้วนะ หัวตัวแชร์หัวตัวแชร์
นะ
ของหัวตัวแชร์ดิ ตอนนี้ที่เวลาผมจะหมดแล้ว
ของแชร์เป็นเบนซ์ไอดีในกลุ่มเลย
เปรี้ยวเหรอ
ขาดแคลน
เปรี้ยวเหรอไม่เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวอ๋อเปรี้ยวอ๋อตะโนนเอา 90มาได้เลยตะโน
ที่หนึ่งละ
อย่าให้กูได้จับของใส่ มีคนเขาจะเอาไม่ลง
ตะโนนเอา 90 มาได้เลยเปรี้ยวอ๋อเปรี้ยวอ๋อ
จะทำมาโคโลด้วย
รอบ300
มึงออกมามึงออกมามึง
เองอยู่ร้านเดียวกับไอ้หนึ่งเหรอ
ใช่พี่
ฮะอยู่ร้านเดียวกับพี่มันโอ้โห แล้ว
เล่นตีเดียวกันปะ
มึงบอกให้มึงออกมามึงออกมา
อ้าวมึงไอ้ไผ่ไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ
ใช่ใช่กัญชาพี่ค่ะ
อะไร
แล้วแล้วเองไม่ได้เล่นกับพวกไอ้หนึ่งเหรอเองร้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ว่ามาพี่
ไอหนึ่งไหน
หนึ่งสตันอะไรอะชื่อเฟซอะ
ไม่
ว่า
เหรอ แล้วเองสู้พวกมันไหวเหรอ
มันนั่นเนี่ยแพ้ผมเลย
แจกเลยครับแจกเลยครับห้ารอบครับ มีแต่พวกมึงทั้งนั้นเลยมึงก็ได้อยู่ดีอะ
ไหน50อ่ะ
กูได้แต่หัว
เดี๋ยวขวดนมหนูมาส่งแล้วลูก10 โมง 11
ผมได้แต่หัว50ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัดมาได้ของใหม่ค่ะ
หมูแล้วไหน
มึงไม่ได้50เปล่าไม่ได้50เปล่า
วัน มึงต้องเน้นปืนบอกให้
รอที่จ๋าผมอยู่
มึงต้องเก็บปืน อย่าไปเก็บอย่างอื่นเก็บปืน วันนี้แจกสุ่ม5 ครั้งอ่ะสุ่มเว็บอ่ะอย่าลืมไปส่งไอดีไว้อ่ะ
สุ่มเว็บผมลงแล้ว
ลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว
มันมีเว็บตะนนเปลี่ยน อะไรบ้างอ่ะ
เออสุ่มเว็บก็ของโปรโมชั่นเนี่ยมีหมดเลยดีไม่ดีอาจจะดวงดีได้ไอ้เซ็ต300ก็ได้สุ่มง่าย
เหมือน อ๋อ ครับครับครับ
สุ่มไม่ยาก
จะโดนให้ตอนเด็กโพสอ่ะ
แค่300เต่าเลยอยากยิงหน้าไอ้ที่นี่ว่ะยิงไม่
มึงก็มาดิยินแม่50กับกูให้รอดก่อนนะ
เกี๊ยว
อ่า
อร่อยนะแม่นะ
เงียบ
มีกูสู้ไม่ได้แค่มีกูสู้ไม่ได้แค่สองคนไอ้ออฟกับไอ้เหี้ยตัดอะสองคนนี้กูสู้ไม่ได้
มา เอาอย่างเพื่อน
ใจต้องแอดผมคนเดียวนะถึงใจผม
เพื่อนไอ้น่าเก่งอะเพื่อนไอ้กัสอะไอ้กัสไม่ค่อยเก่งหรอกแต่เพื่อนมันอะเก่ง
ไอ้ออฟมาเอซีเอซีอ่ะ
ที่ชอบตั้งชื่อมั่วๆไอ้เหี้ยคนก็หาว่าโป
อย่างคมอ่ะไอ้ออฟอ่ะ
รับสองครับมา
ใครได้ปืน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูได้แต่เวอร์ชันเก่า
เหมือนกูเลย
เหมือนกันเหมือนกัน
<laughs>
จริงเลย
ใหม่ก็ใหม่
รับรองว่าสุ่มมึงได้ของดีแน่นอนอะ
สองร้อยละ เอา300เก่ามาด้วยงั้นน่ะเอามาให้หมดเลย
แต่นู้นไปแจกไกลๆหน่อยดิ
ไกลๆกูว่าตายกูโดน
เออใช่
ต้าแล้วเนี่ย
แจกแบบนี้เลยเดี๋ยวมันล่อง
เหี้ย
สงสารไก่
อะไรเอา
ปืนบอกเดียวเอง
ไปบอกเยอะก็สู้กี่บอก สี่บอกไอ้เหี้ยห้องตาย
อร่อยมากๆเลยนะเลยต้องชอบ
โอ้มีไก่ตัวหนึ่งไอ้เชี่ยมันอย่าไปถือ
เดี๋ยวว่าเขาไก่ครับ เดี๋ยวคุยขนขยะไปทิ้งก่อน ปืนรุ่นเก่าทิ้งให้หมด
ตัวละครเดิมไม่ช่วยอะไรบ้าง
ไม่ช่วยดาวอะช่วย รอบสามครับรอบสาม
พี่โอมเจ้าของนะพี่ชาย
รอบสามครับ
ตั้ง
มึงยิงดิรอแต่ดูด
เดี๋ยวต้านมานี่
โอ้ได้แต่ของเก่าไอ้เหี้ย
แอดเอา300เก่ามาด้วยงั้นน่ะเอามา
โอเคโอเค309เลยนะ
เอ้ยผมได้หัวอะไรอะพี่
ให้คือใหม่ครับให้คือใหม่
เอ้ยผมได้หัวอะไรวะ
ของเก่าเติมครั้ง
เกี๊ยวโรนี่อร่อยมากเลยอะ
ว่างั้นเลย โอ้โหโคตรเอาอ่ะ
ไหนวะนี่นี่นี่เจอละ
เอา300เก่ามาด้วย
โอเคโอเค
เงินแจกกล่องเลย
ไม่แจ้งครับ
กล่องมีราคาเหรอ
กล้องมันสุ่ม99ครับ
แตกไอ้สัตว์
แป๊
มัน
ก
<laughs> มีอ่านกล่องปะ
งานกล่อง
ชอบ
นะ
ชอบ
มันเป็นอย่างเราใจ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะ
305เซตอะ
แต่ของเสร็จแล้วมางัดกับพวกผมต่อนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่สร้างทีมก่อนพี่สู้มึงไม่ไหวมึงเยอะเกินไป พี่ต้องหาคนเล่นด้วยสัก2 คน 3 คน
ไงนั่นไงสามคนนั่นไง
นนท์เดินออกไปไกลๆหน่อยดิเออ
อ่ะ
เอา
หมดละ
กูได้หัว300
เกาะแลกกับตัวเปล่าแลกกับตัวเปล่า
สดนะ
ไม่
เก่งจังเลย
พี่
โอเคพอแล้ว
เมื่อกี้ผมหลุดอ่ะ
แล้วเดี๋ยว
โอ้โห
ใคร
300
ใครไม่มีเซตเล่นเอาเซตแชร์ก็โพสต์ไว้ในกลุ่มอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวก็เอาให้
มีตัว300เปล่าแลกหัวไปโดนขอแลกไปดิ
อ้าวพูดได้ไง
ไม่มี ก็พี่เอาไปโยนออกหมดแล้วเมื่อกี้ไง4 เซต5 เซตอ่ะ
มันมีปืนด้วยเหรอ
สุ่มง่ายนะสุ่มง่ายนะบอกเลย
ไหนมันเลือดเปล่า
เดี๋ยวมันเริ่มรู้
เหลืออีกกี่รอบนะนนท์
<laughs> หมดแล้ว
อีกรอบเดียวไม่ใช่เหรอ
ครบแล้วมึงมั่วแล้ว
ไอรอบเมื่อกี้มันรอบที่สี่ไม่ใช่เหรอเจนนท์
ครบแล้ว
อะไรกันที่บอกรอบที่
ได้แต่เดี๋ยวมาแจกต่อตอนบ่ายโมงรอบต่อไปบ่ายโมงนะ
ครับผม